มาครับ ผม จี เอ็ม ทัศน์ครับกลับมากับการแข่งขัน Content Creator ครับ ในรอบที่สองครับ ระหว่าง PJ กับตัวชาเดฟครับ เรามามุมมองของ PJ ครับ ในแผนที่นอตสี่ครับ โอ้ สวยงามครับขึ้นที่สูงเพื่อเอา boost ตรงสิ่งนี้ครับ แต่ว่าชาเดฟตามมาติดเขาโค้งในสวยงามครับ ไม่มีปัญหาเลยครับโอ้ดิฟมา พี ดับเบิลยู ครับ มาตรงนี้ครับ เอา boost นิดหน่อยครับ แล้วน่าจะขึ้นที่สูงตามตำราแน่นอน ไม่มีปัญหาครับสำหรับตัว PJ ครับ เข้ามาสวยๆครับ แต่เริ่มทิ้งห่างโจชาเดฟไปแล้วด้วยครับ โอ้ สวยงามจริงๆครับ เชิญมาตรงนี้ครับ แล้วขึ้นรถไปครับ เอา boost มาครับ มาเป็นส่วนของทางลาดลงครับ ตรงนี้ครับ โอ้ สวยงามครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ speed ค่อนข้างสูงมากครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ โอ้ drift ได้สวยครับ เข้าทางโค้งในมาครับ แล้วขึ้นที่สูงครับ อืม ไม่มีปัญหาครับ ในโตมาครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับเพื่อจะขึ้นรถไฟอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่มีปัญหาได้ดีจริงๆครับเรียกว่าทิ้งห่างไปไกลนะ PJ เข้ารอบที่สองโดยไม่มีปัญหาอะไรๆเกิดขึ้นเลยครับ เรียกว่า clean มากครับ ไม่คิดเลยว่าจะทำได้ดีขนาดนี้ครับสำหรับ PJ ครับ และเลี้ยวมาโค้งในสวยอีกแล้วครับ quick turn มาตรงนี้ครับ over drift พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ เอา boost สักหน่อยครับ แล้วก็เร่งเลี้ยง speed ต่อไปครับ พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ ตรงนี้ครับ ขึ้นไปชั้นลอยครับ เรียบร้อยครับ boost มา quick turn ครับ over drift อีกหน่อยครับ มาตรงนี้ครับ น่าจะได้ขึ้นรถบรรทุกครับ โอ้ เรียบร้อยครับพาตรงนี้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ แต่มาถึงทางลาดลงอีกครั้งหนึ่งครับ มาใกล้ครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับตัวของ PJ โอ้ชนนิดนึงครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ โอ้ เข้าโค้งในไปครับ สวยงามครับ เรียกว่าเร็วมากๆครับ ตอนนี้เพิ่งยี่สิบกว่าเท่านั้นเองครับ แต่ตอนนี้ครับเชิญมามาขึ้นรถไฟแล้วครับ แล้วก็น่าจะเป็น PJ ครับที่ได้แผนที่แรกนี้ไปครับสำหรับรอบที่สองของการแข่งขันครับกลับมาในเกมที่สองครับ แต่ดูเหมือนว่าจะสุ่มได้แผนที่เดิมครับเป็นนอตซีนั่นหมายความว่าเราต้องดูกันนะว่า PJ จะทำได้ดีเหมือนครั้งเมื่อกี้หรือเปล่า แล้วกลายเป็น PJ ที่ดังขึ้นมาอีกแล้วครับ snap drift มาตรงนี้ครับ โอ้ สวยงามมากครับ โอ้ PJ ทำได้ดีจริงๆครับเขาไม่พลาดเลยครับแล้ว ห่างตัวของชาเดสมากกว่ารอบที่แล้วนะ โอ้ไม่ธรรมดาครับ PJ ครับ ตอนนี้ครับโอเวอร์ดิฟมาครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Boost ครับ ขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าชาเดสครับ ดูเหมือนคราวนี้ที่เขาตามมาติดๆครับไม่เหมือนคราวที่แล้วครับ รู้แล้วครับว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายครับไม่งั้นอย่างนั้นเขาต้องลงไปสายล่างแน่นอนครับ แต่ก็เป็น PJ ครับที่ยังนำอยู่ครับ แต่มีชาเดสตามมาติดๆครับทางลาดแล้วครับตอนนี้ครับ แต่ไปอย่างรวดเร็วครับ PJ ครับไม่มีปัญหาเลยครับเลี้ยวโค้งข้างหน้าเข้าโค้งในได้เป็นคิวครับตอนนี้ แต่ว่าชาเดสก็ยังตามติดๆนะในตอนนี้ครับขึ้นมาทางสูงครับเลี้ยวมาครับ ต่อไปจะเป็นการขึ้นตัวของรถไฟครับแล้วก็ขึ้นมาครับรู้ speed แต่ตอนนี้เริ่มทิ้งห่างตัวของชาเดสไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ้และเข้ารอบที่สองครับ ตอนนี้ชาเดสตามมาประมาณหนึ่งโค้งครับ แต่ว่าโอ้เมื่อกี้ครับ ตัวของ PJ น่าจะ พลาดไปนิดหน่อยครับทำให้ชาเดสไล่ตามขึ้นมาทันครับ โอ้ดิฟมาครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับตอนนี้พยายามตัวเองออกไปครับ ไม่ให้ชาเดสเข้ามาแซงได้ครับขึ้นไปตรงทางสูงครับตอนนี้เลี้ยวโค้งไปจะสวยงามครับคุณเชิญสวยๆขึ้นรถบรรทุกไปครับ ตอนนี้พยายามทิ้งห่างออกไปครับ ไม่ให้ชาเดสตามเข้ามาทันครับไม่อย่างนั้นอาจจะไม่มีสนามเกิดขึ้นครับ ตอนนี้ถึงทางลาดแล้วครับชาเดสก็ยังคงตามมาติดๆครับยังไม่มีการชนอะไรเกิดขึ้นสำหรับ PJ แต่ต่อข้างหน้านี้เข้าโค้งในได้ครับมันสวยงามครับเดี๋ยวมาตรงนี้ครับ น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของแผนที่นี้แล้วครับสำหรับนอตตีครับ ตอนนี้ครับเลี้ยวขวามา ต่อและเป็นการขึ้นรถไฟก่อนที่จะเข้าเส้นชัยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเป็นการเลี้ยว speed เท่านั้น ตอนนี้ครับเข้าเส้นชัยไปได้ครับ PJ ครับ